เออ พี่ช่วยหน่อยพี่
เย็ดโคตรเท่อะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me.
One enemy squad remaining.
Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah, keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet.
เตะกลางแตกให้ด้วย
I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it.
Enemy hit. อะไร
Starry eyed, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon.
One enemy squad remaining.
Take a trip around your body.
เอาเลยพี่
Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. This bed is at a stress,
The period has ended.
painting constellations. Cover me in glitter till I'm shining bright. I never wanna leave the sky.
Enemy killed. Enemy hit.
The way you made me feel alive. I was in the dark and baby, you're the light.
We're under attack. Reloading.
สวัสดีครับ วันนี้เปิดคลิปแปลกไปหน่อยนะครับ คือตอนนี้เราอยู่กันในเกมใหม่นะครับ มีชื่อว่า Farlight 84 เป็นแนว Battle Royale 3 มิติ เกมนี้มีสโลแกนว่าปล่อยพลังไม่หยุดยั้ง ทุบพวกมันให้แหลก จุดเด่นของเกมนี้ครับ คือหุ่นยนต์และก็รถยนต์ที่แบบโกงมากๆนะครับ และยังมีตัวละครอีก 27 ตัวให้เราเลือกเล่นนะครับ เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะละกดกันเลยดีกว่าไปเจอกันในเกมเลยนะครับ ได้ M4 2 กระบอกนะครับ ก็ฟาร์มเกาะฟาร์มอะไรเก็บของกันอะเจอตัวนะครับ skill ไป skill ของ Barrett นะครับ จะเป็น skill สแกนคนนะครับ ส่วน M4 M4 ที่ผมถือนี่คือกด skill แล้วตั้งโล่ข้างหน้าเจอตัวนะครับ 2 ตัว ขวาตัวนึง ตัวช้านะครับ ชิวๆครับ ตัวนึงครับ สแกนไม่เจอ ตั้งโลไป ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวแดดขึ้นบนก่อน เอาติด ซ้ำก่อนนะครับ ผมได้รถมาด้วยนะครับ สแกนไม่เจอนะครับ ไม่น่ามีคนนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะครับ เฮ้ยไอสีเขียวๆนี่คือที่ชุบนะครับ คือ ทุกครั้งที่เราตายเราสามารถชุบตัวเราเองได้1ครั้งนะครับ ต่อเกมหนึ่งนะครับ ชุบได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เอาก็เดี๋ยววาร์ปรถมาอีกคันหนึ่งนะครับ เราไปล่าคนกันนะครับ พี่เจอรถอะไรนะรถไฟ นี้ดีมากเลยนะ ต้องลองละ เดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับ โกงมากบอกเลย เหินแล้วกันเหินแล้วกัน เจอตัวแล้วนะครับ นี่โดนไปดิ ซ้ำก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเติมไฟฟ้าก่อนนะครับ ไฟฟ้ามันเอาไปแลกของได้นะครับ เห็นแต้มขวาบนไหมครับ มันสามารถแลกของได้ เอ้าเจอคน ไหวชิว โลมากเลยอะ โดนหัว เดี๋ยวซ้ำก่อนเลยนะ เจอรถแล้วนะครับ ผมพาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวพาไปแว้นกันนะครับ เจอตัวนะครับ เอาเหรอ เฮ้ยน้อง ไหวเหรอ โลมากเลยนะครับ โหมันยิงแรงมากนะครับ คนดูเนี่ย โอ้โห ต้องลองละ ยิงก็ไม่ค่อยจะโดนด้วย โลมาก โลมาก โอ้ damage ไม่เข้าอ่ะ โดนแล้ว โดนไป2ตัวนะ เจอตัวนะครับคนดู แหมไม่โดน ไม่โดน หลังเข้านะครับ ยิงก่อนตั้งโลก สวนก็เฮ้ยโหยิงเจ็บมากเลยอะ จุกนะครับจุก โหมันยิงแรงมากเลยครับต้องจุกก่อนนะครับ ที่มันโลมากเลยนะครับต้องยิงแล้ว เฮ้ย มีมาน้อง โดนชาร์จแน่นอน เฮ้ยโลมาก แหมกดปุ่มค้างเหรอ <laughs> วิ่งค้างเลยนะ ลงไปน้อง ทำก่อน ตรงไหนยิงอะคนดู เอาหลังยิง โห โหเชิงตึงมากเลยนะครับนั่งวิ่งด้วย โหยิงเจ็บมากเลยอะ ผมตายแน่เลยอะ เขาตึงมากแต่เดี๋ยวผมมีชุบอะเดี๋ยวตายเดี๋ยวก็เกิดใหม่ มาเหอะมาเหอะมา ขออีกรอบนึงเหอะ เรามีชุบเขาก็มีชุบนะครับผมดูจากของเขาละ นี่ วงกินโคตรเยอะเลย นี่โดนยิงหลังไปดิน้อง <laughs> อินโดนีเซียด้วย เก็บเกาะทองกันนะครับ นี่ครับของบอกเลยว่าฟูมากนะครับ ถ้าเขาลงมาอีกรอบนึงก็คือโดนผมแน่นอนอะ โดนร้อยอะมาดิ นี่ครับเขาชุบตัวเองขึ้นมาเขาเก็บของเลยครับ ไอของสีเขียวอะ โดนหัวไปดิ3นัดอะ4นัดอะมาดิ ตั้งโล่ไปด้วยอะมาดิ สแกนด้วย victory ชนะละ โห GG มากเลยครับ เชตอนจบอย่างเท่ครับ MVP เวล34แล้ว skill ขึ้น top 293แล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเกม Battle Royale Farlight 84 นะครับ ล่าสุดมีลงทะเบียนแข่งกันแล้วนะครับ เงินรางวัลรวม 1 ล้านบาทนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมแปะเพจให้นะครับ